สบายดีทุกท่านยินดีตอนหับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเราจะมานำซันเนอรทงให้ฮีนสูทานฝัง่งรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสิญนท่านติดตามหับฟังพร้อมกันเลยทงให้ฮีนอันกว้งางเยาอนี้ตัางอยุกแว้งเสียงคว้างภากเนื้อค่องประเทศลาว ในวันที่10ก่อละกฏปีซองพันสิบเก้ากว่องะสุมเยาครั้งที่43ข้ององค์การอุยเนสโกได้จัดขึ้นอยู่เมืองบากูประเทศอาแซกไบซา,านได้หับห่องเอาให้หินเข้าเป็นหมอละดโลกย่างเป็นทางการซึ่งประกอบมีแรงหมอละดให้หินสิเอดแหงที่ประกอบด้วย15้าองค์ประกอบ ได้กวมเอาเนื้อทีขนาดเย่กวมเอาซีเมืองคล่องแคว่งเสียงคว้างคือเมืองแป๊กเมืองผ้าใสเมืองผูกกูดและเมืองค้ำประกอบด้วยให้หินเย่น้อยที่ทึกขวัดเจาะยางปานีชจำนวน1นึ่งพัน่มหอยเสาห้านวยยังใหญ่กันอยู่หน่วยให้หินมีขนาดหนึ่้ามเมตร มีแผนหินจำนวนหนึ่งอาจมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นฝ้าปิดให้หินบรรดาองค์ประกอบต่างๆลวนแต่แมนหลักท่านที่พลเด่นที่สุดแสดงให้เห็นความเจริญุ่งเหืองข้องสุมสนแน้สร้านะงขมยุกเหล็กที่เป็นผู้สร้างและนำเซอรบรรดาหินเหล่านั้น ซึ่งมีอายุระวางซ่องพันห้าห้อยห้าสามพันปีห้นที่มีลักษณะเป็นรูปสรงให้ตั้งยูเป็นกลุ่มซึ่งเป็นที่หู้จักกันนานามทงให้หินนั้นตังเลียงย,งยางใหญ่อย่างสง่างามอยู่พื้นที่ต่อเนื่อข้องไสผ้ผูล่วงทงให้ห้นดังกาวแต่ละกลุ่มจะประกอบมี ตังแต่ห,ห,หนึ่งห้อยห้าสี่ห้อยกว่าหน่วยส่วนล่ายแม่นตั้งอยู่จุดโนนผูเนินผูและสั้นผูตามประวัติศาสตร์แล้วพื้นที่บริเวณทงให้หินนี้เคยเป็นเส้นทางลำเลียงที่สะดวกสบายซึ่งเริ่มแต่อาวตรงแกงผ่านเข้าแผ่นดินยายข้องทวีปอัสซีตาเวนออกเสียงเตะ จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าที่เสื่อมต่อระวางอารยธรรมอันเก่าแก่ของลาวไทยและเวียดนามกับวัฒนธรรมต่างๆจากดินแดนที่ห่างไกลอารยธรรมดังกล่าวได้สร้างให้หินและอาณาจักรผวนที่ครั้งหนึ่งเคยเจริญหุ่งเหืองยุ่ถึง ที่ตั้งค่องทงให้หินซึ่งปัจจุบันแมนดินแดนคองแควงเสียงกว้างการกำเนิดและสิ้นสุดข้องบรรพบุรุษผู้ที่สร้างทงให้หินนี้อย่างบงหูได้ย่างสัดเจนเถือความฮูงเหืองซีวิไลข้องอาณาจากักรพวนได้ทึกพวงห้อผู้หูหานบุกโจมตีในตอนไายศตวรรษที่19ซึ่งพวกเข้าบสอสเพาะได้ทำลาย อาณาจักรผวนเท่านั้นแต่อย่างสวงสิ่งสิ่งที่มีค่าทางด้านวัฒนธรรมและศาสนาไปพร้อมตามความเสื้อข้องประสะสนท้องทินให้หฮี้นข้องคุ้นเจืองตามการบอกเราข้องประสะสนท้องทินคุ้นเจืองได้ตีเอาใสสนะเจ้า อังคาผู้ปกุกของแคว้งเสียงควางในศตวรรษที่หลือที่6เพื่อสะเริ่มสล่องใส่สนะดังกาวคุนเจืองได้สร้างห้ากองกำลังและประสะสุนเห็นให้หิ้นขึ้นหมาเพื่อบรรจุเล่าสำหรับเข้าเจ้าอย่างเสืออีกว่าให้หิ้นดังกาวเห็นมาจาก การปะส้มข้องขี้สายน้ำตาลและนั่งหัวแล้วนำไปอบเนอเต่าเผาอยู่ถ้ำบริเวณเกกับทงให้หินหนึ่งบางคนมีความเสื่อว่าส่นเผากึมมโมแมนบันพาบุญลุดข้องให้หินและอย่างเสื่อว่าให้แมนถ้วยข้องขนแปดซอก แต่ประสาชนท้องทินอีกกลุ่มหนึ่งสัมผัสเสื่อว่ามีวิญญาณที่บได้ไปเกิดอย่างวงวนเวียนอยู่บริเวณให้หินนั้นตามการสันนิทานว่าเป็นปา,า้าประสาจนจำนวนหนึ่งสัมผัสเสื่อว่าภายล่างคนผู้นึ่งได้เสียชีวิตลงศพผู้เกี่ยวก็ได้ถึกนำไป ทงให้หินเพื a, ่อนำไปไว้ในให้หินครอบขัวผู้เสียสีวิตก็จะหล่อท่าจนศบเปื่อยและแห้งจนเลือแตกกระดูกแล้วจึงนำเอาไปฟังบางครอบขัวก็ฝังในสุสานที่เห็ด้วยเซรามิกส่วนอีกจำนวนหนึ่งก็ฝังแบบง่ายๆคือฟังกระดูกลงไปในคุ้มฟังศพ การค้นวคว้าข้องทานนางโคลานีนักธรณีวิทยาและนักบวหารคดีสาวฝรัง่งทานนางมาเดรเลงโคลานี Col o, Col ani, เป็นผู้นำพาการค้นคว้าด้านวิทยาศาสตร์ครั้งทำอิฐในสุ่มปี1 9 3 0ท่นาหนนางโคลานีได้ทำการศึกษาคนา้นคว้าสิ่งที่อยู ภายในให้หินและหองหอยต่างๆบริเวณอ้อมแอมให้หินเลาวได้คนพบลูกปัดที่เห็ด,ด้วยแก้วและกระดูกข้องมนุษย์นอกจากนี้เลาวยังสำรวจถ้ำแห่งหนึ่งบริเวณเกาเขียงและพบหลักท่านบูหานคดีที่เป็นข้อมูลสวยพิสูจน์สมุดท่านข้องหลาววา เป็นบบนเผาศพคนตายท่านหนางโคลานีได้หับหูและรวบรวมเอาธงให้หินสิบเจ็ดแหงเข้าในาการค้นคว้าข้องหลาวหลาอย่างได้กำหนดว่าธงให้หินแหงทีหนึ่งแมนสุ้นก่างแหงอาริยธรรมที่สร้างให้หินขึ้นมาเหลาสั้นนิทานวาปัะสะสนได้นำเอาศพคนตายมาเผา อยู่ถ้ำที่อยู่เกเขียงทงให้หินแหงทีหนึ่งและนําเอาอัฐิไปบรรจุไว้อยู่เหนือและอมแอมให้หินนอกจากนี้ลายัางคิดว่าที่ตั้งข้องให้หินนั้นเสื่อมกับเส้นทางการค้าในอสมัยเก่าซึ่งพอค้าเมค้าจะนําเอาสิ้นค้ามาค่ายอยู่ผูเพียงเสียงคว้างและนําเอาสิ้นค้าสนิทอื่นกลับไป การค้นคว้าในยุคปัจจุบันการค้นคว้าที่ได้ดำเนินสุ่มปี1990ได้ยังยืนว่าสิ่งที่พบเห็นแมนโอดคองกับทฤษฎีข้้งทางทานหนางโคลานีคือให้หินเทึกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งบรรจุซากศพคนตายนักค้นคว้าอีกคนหนึ่งก็ได้พบ เห็นซากกระดูกข้องศพที่บรไรทึกเผ่ามาก่อนนั้นฟังอยู่ออมแอมให้หิน้นและได้ให้ทัศนว่าเป็นกระดูกข้องครอบขัวข้องผู้ที่ทึกฟังไว้เนาให้การค้นคว้าในสุ่มปีที่ผ่านมานี้ ในห้องทศนาว่าให้หินดังกาวเทืกเซื้อเป็นสิ่งบรรจุศพคนตายจนกว่าซากศพนั้นจะเปื่อยและแห้งส่วนกระดูกนั้นจะเทืกนาไปฝั่งยู่เกอกับบริเวณให้หินนั้นส่วนการค้นคว้าข้องทานนางโคลานีเกี่ยวกับกระดูกข้องศพที่เทืกเผานั้นอาจเป็นการสั้นนิท่านเท่งการนําซื้อให้หินเป็นส่วนหนึ่ง ของสุสร้านข้องคนสมัยนั้นให้เห็นบางหน่วยมีขนาดและทรงวางเปิดที่น้อยนั้นสันนิทานว่าในย,ยุคต่อมาอาจจะย้อนบ่จําเป็นต้องบรรจุศพคนตายทั้งหมดไว้เนอให้แต่เสเฉพาะบรรจุอัฐิของผู้ตายเท่านั้น ในจำนวน15องค์ประกอบข้องบรรดาแรงให้หินนั้นแมนประกอบมี5แรงให้หินยาคือแรงให้หินที 1, ห,หนึ่ง,งให้หินที่องแรงให้หินที่3มแรงให้หินที4ี่สิบองและให้หิน5้าสิบสองจากนั้นอย่างประกอบมีแรงให้หินน้อยเซนให้หินสาสามสาห้า 5, และสาแปด ที่ถือขัดเลือกด้วยเฮตพ้นที่มีความไหม่สําคัญทางด้านหลักท่านโบหานคาดีส่วนอีกส้มแรงเมนถทอขัดเลือกด้วยเฮตพ้นที่เป็นตัวแทนใหกแรงตัดหินและแรงผลิตให้หินเส้นแรงให้หินแปดสาเอ็ดและสิบโซ่ตามลำดับทงให้หินหนึง่ง ให้หินเป็นหินแข้งเหตุด้วยหินสายทงหินจุดที่เญ่กลัวมูมีท้งมุดส้มหอยส้ำสิบสี่หน่วยมีถ้ำหนึ่งแหง่งมีจานหินเป็นแผ่นส้สิบแผ่นและมีจานหินที่เซเป็นเครื่องตัดหินหนึ่งหอยเสาซ่องแผ่นจุดที่ต้งข้องให้หินมีห้าจุด ซึ่งทั้งหมดตั้งอยูกะเกอกันเรียงกันไปตามเปิ้นผูทงให้หินซองให้หินแห่งนี้ผลิตขึ้นจากหินสายมีให้หินทั้งหมดเกาสิบสามหน่วยมีจานหินเป็นแผ่นจำนวนสิบสี่แผ่นมีก้อนหินเป็นก้อนเก้าหน่วยจุดที่ตั้งข้องให้หินเม่นตั้งอยู่ซองจุด โดยการแบ่งตามเส้นทางและต้นไม้ที่สวยงามเนนั้นมีให้หินทั้งหมดเกาสิบโซ่งหน่วยมีทาดหนึ่งทาดซึ่งสาบ้านวาวาสร้างขึ้นโดยฝรัง่งแต่โกโบมีข้อมูลยังยืนทงให้หินสม้มตังยูน่นผูดตำ่ำทางด้าน ขางเข้าห้าทงให้หินจากบอนยอดลดไปเมนไดยางผ่านทงหนาค้องประสัสนให้หินซามนี้มีลักษณะพิเศษคือให้จะเป็นให้หน่วยน้อยเสมอกันและมีความสวยงามมีแรงตัดหินหางจากตัวเมืองผลสะวันประมาณ3าสิบสงกิโลเมตรมีเนื้อทีทั้งหมดห้ 1, 14, 000, 1 4บ3 8 4หนึงตาเม็ดเหนือนั้นมีให้หินทั้งหมด1.50หน่วยมีต้นไม้ที่ส่วยงามทงให้หินผ้าแก้วสถานทีเมีนตังอยู่เนินผูที่มีป่าไม้มีให้หินทั้งหมดเกือบสี่หอยหน่วยให้หินในจุดนี้ เมนเห็ดด้วยหินสายมีการแกะสลักด้วยความปานีตและสวยงามให้หินส่วนลายเมนจะทึฟฝาปิดด้วยก้อนหินส่วนลายแมนแตกและเต็มไปด้วยบรรดาสินส่วนแตกหักทั้งลายผ่านไปนั้นท่านได้หับฝังประวัติความเป็นมาของทงให้หิน ข้อคบใจข้อมูลจากข่าวส้านประเทศลาวและข้อมูลจากกระทรวงทะเลขาววัฒนธรรมและท่องเที่ยวในะคลิปต่อตอไปพวกเหาจะมานำสนเสนอสถทานทีสํำคัญอื่นๆสุธานฟังอีกวังวาทานจะติดตามฮับฟังนำกันเนาะข้อคบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งห้ซ้มต่อเด้อพวกทานจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเราเป็นประจําแล้วพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี